ธรรมเป็นเครื่องอยู่ของพระอริยะ ภิกขุทั้งหลายธรรมเป็นที่อยู่แห่งพระอริยะที่พระอริยะอยู่แล้วก็ดี กำลังอยู่ก็ดีจักอยู่ก็ดีสิบประการนี้ สิบประการเป็นไฉน คือภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ละองค์ห้าได้แล้วประกอบด้วยองค์หก รักษาแต่อย่างเดียว มีธรรมเป็นที่พักพิงสี่ประการ ถอนความเห็นว่าจริงดิ่งไปคนละทางขึ้นเสีย มีการแสวงหาอันสละแล้วด้วยดี มีความดำริไม่ขุ่นมัว มีกายสังขารอันสงบระงับแล้ว มีจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี มีปัญญาอันหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลายก็ภิกขุเป็นผู้ละองค์ห้าได้แล้วอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ละกามฉันทะละพยาบาทละถีนมิทธะ ละอุทธัจจกุกกุจจะ ละวิจิกิจฉาได้แล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้ละองค์ห้าได้แล้วอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็ภิกขุเป็นผู้ประกอบด้วยองค์หกอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เห็นรูปด้วยจักษุ ฟังเสียงด้วยหูดมกลิ่นด้วยจมูกลิ้มรสด้วยลิ้นถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายรู้แจ้งธรรมด้วยใจแล้วเป็นผู้ไม่ดีใจไม่เสียใจมีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะอยู่ ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้ประกอบด้วยองค์หกอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็ภิกขุเป็นผู้รักษาแต่อย่างเดียวอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบด้วยใจอันรักษาด้วยสติ ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้รักษาแต่อย่างเดียวอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็ภิกขุเป็นผู้มีธรรมเป็นที่พักพิงสี่ประการอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้พิจารณาแล้วย่อมเสพของอย่างหนึ่ง พิจารณาแล้วย่อมอดกลั้นของอย่างหนึ่ง พิจารณาแล้วย่อมเว้นของอย่างหนึ่ง พิจารณาแล้วย่อมบรรเทาของอย่างหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้มีธรรมเป็นที่พักพิงสี่ประการอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็ภิกขุเป็นผู้ถอนความเห็นว่าจริงดิ่งไปคนละทางขึ้นเสียอย่างไร ความเห็นว่าจริงดิ่งไปคนละทางขึ้นเสียเป็นอันมากเหล่าใดเหล่าหนึ่งของสมณพราหมณ์เป็นอันมาก คือสัจจะว่าโลกเที่ยงบ้างโลกไม่เที่ยงบ้าง โลกมีที่สุดบ้างโลกไม่มีที่สุดบ้าง ชีพก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นบ้าง ชีพเป็นอื่นสรีระเป็นอื่นบ้าง สัตว์เมื่อตายไปย่อมเป็นอีกบ้าง สัตว์เมื่อตายไปย่อมไม่เป็นอีกบ้าง สัตว์เมื่อตายไปย่อมเป็นอีกก็มีย่อมไม่เป็นอีกก็มีบ้าง สัตว์เมื่อตายไปย่อมเป็นอีกก็หามิได้ย่อมไม่เป็นอีกก็หามิได้บ้าง สัจจะเหล่านั้นทั้งหมดเป็นของอันภิกขุในธรรมวินัยนี้บรรเทาได้แล้วกำจัดออกแล้วสละได้แล้วคลายได้แล้วพ้นได้แล้วละได้แล้วสลัดได้เฉพาะแล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้ถอนความเห็นว่าจริงดิ่งไปคนละทางขึ้นเสียอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็ภิกขุเป็นผู้มีการแสวงหาอันสละได้แล้วด้วยดีอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ละการแสวงหากามได้แล้ว เป็นผู้ละการแสวงหาภพได้แล้ว เป็นผู้สงบระงับการแสวงหาพรหมจรรย์ได้แล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้มีการแสวงหาอันสละได้แล้วด้วยดีอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็ภิกขุเป็นผู้มีความดำริไม่ขุ่นมัวอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ละความดำริในกามได้แล้ว เป็นผู้ละความดำริในพยาบาทได้แล้ว เป็นผู้ละความดำริในวิหิงสาได้แล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้มีความดำริไม่ขุ่นมัวอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็ภิกขุเป็นผู้มีกายสังขารสงบระงับแล้วอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้บรรลุจตุตฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัสโทมนัสก่อนๆได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้มีกายสังขารอันสงบระงับแล้วอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็ภิกขุเป็นผู้มีจิตอันหลุดพ้นแล้วด้วยดีอย่างไร จิตของภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นธรรมชาติหลุดพ้นแล้วจากราคะ หลุดพ้นแล้วจากโทสะ หลุดพ้นแล้วจากโมหะ ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้มีจิตอันหลุดพ้นแล้วด้วยดีอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็ภิกขุเป็นผู้มีปัญญาหลุดพ้นแล้วด้วยดีอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมรู้ชัดว่าราคะโทสะโมหะเราละได้แล้ว ตัดรากได้ขาดแล้วทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วนทำให้ไม่มีมีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้มีปัญญาอันหลุดพ้นแล้วด้วยดีอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็พระอริยเจ้าเหล่าใดเหล่าหนึ่งในอดีตกาลอยู่อาศัยแล้วซึ่งธรรมเป็นที่อยู่ของพระอริยเจ้าสิบประการเหล่านี้เทียว พระอริยเจ้าเหล่าใดเหล่าหนึ่งในอนาคตกาล จักอยู่อาศัยซึ่งธรรมเป็นที่อยู่ของพระอริยเจ้าสิบประการเหล่านี้เทียว พระอริยเจ้าเหล่าใดเหล่าหนึ่งในปัจจุบันนี้อยู่อาศัยซึ่งธรรมเป็นที่อยู่ของพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าเหล่านั้นทั้งหมดย่อมอยู่อาศัยซึ่งธรรมเป็นที่อยู่ของพระอริยเจ้าสิบประการเหล่านี้เทียว ภิกขุทั้งหลายธรรมเป็นที่อยู่ของพระอริยเจ้าที่พระอริยเจ้าอยู่อาศัยแล้วก็ดีกำลังอยู่อาศัยก็ดี จักอยู่อาศัยก็ดีสิบประการนี้แล ปัจจัยที่ส่งผลต่อความเร็วในการบรรลุธรรม ปฏิปทาการบรรลุมรรคผลสี่แบบ ภิกขุทั้งหลายปฏิปทาสี่ประการนี้แล สี่ประการเป็นไฉน คือ ทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา ปฏิบัติลำบากรู้ได้ช้า ทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ปฏิบัติลำบากแต่รู้ได้เร็ว สุขาปฏิปทาทันธาภิญญา ปฏิบัติสบายรู้ได้ช้า สุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ปฏิบัติสบายรู้ได้เร็ว ภิกขุทั้งหลายก็ทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญาเป็นไฉน ภิกขุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นในกายว่าไม่งาม มีความสำคัญในอาหารว่าเป็นของปฏิกูล มีความสำคัญในโลกทั้งปวงว่าไม่น่ายินดี พิจารณาเห็นในสังขารทั้งปวงว่าไม่เที่ยง อันหนึ่งมรณะสัญญาของเธอตั้งอยู่ดีแล้วในภายใน เธอเข้าไปอาศัยธรรมอันเป็นกำลังของพระเสขะห้าประการนี้คือศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญา อินทรีย์ห้าประการนี้คือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ของเธอปรากฏว่าอ่อน เธอได้บรรลุคุณวิเศษเพื่อความสิ้นอาสวะช้าเพราะอินทรีย์ห้าประการนี้อ่อน ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา